สวัสดีครับ สวัสดีวันเปิดฤดูกาลหมอลำเสียงสะออนนะครับอยู่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพื่อนพี่น้องนะครับอู้แดดคักมานี่ นะครับ เวทีแล้วแล้วนะครับเนี่ยหมอลำเสียงสะออนโอ้แม่ข้าพ่อข้ามาแล้วตัวนี้ <laughs> อีพอมาแล้วครับปุ่นพ่อข้าเพิ่นจอดรถแล้วแดดหลาย นะครับทีมงานเขาก็เอารถหกล้อมาจอดไว้ทั้งพี่ นะครับมื้อแรงเก็บบัตรผ่านประตูทั้งนี้มื้อแรง ปาดมาแดดคักแท้มื้อนี้ มาพี่น้องมามาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้เปิด ป้ายเปิดวงหมอลำเสียงสะอ่อนนะครับอยู่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพื่อนนี่แหละพี่น้องนะครับ มามาดูคลิปนี้ด้วยกันครับผมนี่ครับพี่น้องครับเวทีเฮา นะครับฟืนไฟขึ้นเรียบร้อยครับ เป็นเวทีสิบห้องนะครับเนี่ยพอดีเลยนะครับพี่น้องพอดีรับงานแบบกระทัดรัด นะครับนี่เครื่องเสียงมาลงแล้วครับพี่น้องเครื่องเสียงมาลงแล้วนะครับ รถเครื่องเสียงมาแล้วครับรถเครื่องเสียง ครับนี่ตู้ลำโพง เปิดเอามาลงแล้วนะครับ ชุดแบบว่าชุดน่ารักนะครับวันนี้ นะครับโอ้ตู้เบสเรียงลายสายเลยพี่น้องเอ้ย นะครับฟืนไฟป่าไก่ครับลงเรียบร้อยแล้วครับ ป้ายเสียงสะอ่อนขึ้นแล้วนะครับ เอามาแรงนะพี่น้องเด้อมาแรงเด้อนะครับผู้ใด อยากมาเบิง นะครับ หน้างานก็ได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาบ่ได้ก็เข้าไปทั้งเพจคือเก่านั่นแหละพี่น้องนะครับ เพจหมอลำเพชรลำเปิ้นขายบัตรนั่นแหละนะครับ เมื่อนี้เป็นมือเปิดป้ายเปิดวง นะครับของหมอลำเสียงสะอ่อนครับราคา ราคาต่ำสองแสนนะครับแสนกว่า นะครับราคาแสนกว่าครับค่าจ้างนะครับ เนี่ยเวทีประมาณซับนี้นะครับ ศิลปินนักแสดงก็จากเพชรลำเพลินจากเสียงสะออนนะครับร่วมกันเมื่อแรงนะครับราคาจ้างแสนกว่าบาทนะครับพี่น้องนี่ นะครับ ตอนนี้แม่ค้าแม่ขายกำลังเข้ามา เพิ่นกำลังเข้ามาจองหมองขายนะครับ สถานที่กว้างดีแต่ว่าแดดพี่น้องวันนี้แดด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  อ่ะทีมงานเครื่องเสียงกำลังเอาลง นะครับ เฮ้ยแดดแดงแดดแดงแดดเลยมันนี่ โอ้ยมาแดดคักแท้ลูกพี่ แดดจนเหลี่ยมตา
แดดหน้าหนาว
หน้าหนาวปะนะ <laughs> เฮ้ยหน้าหนาวจะได้มาแดดคักเถอะ อ่ะชุดตู้ลำโพงลง นะครับกำลังลงกันแล้วนะครับตอนนี้ โอ้มันเป็นเครื่องเสียงของผู้ใดเนี่ยป้าโทของลูกพี่ตัวน่ะเครื่องหอดแต่ปะ
สวัสดีครับเป็นไรสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับเครื่องหอดแต่ว่าเครื่องหอดแต่ว่าเครื่องเสียงเข้ามาไหนวะ
โอ้ดูครับ
ป๊อด
เต็มที่ครับมื้อนี้เต็มที่ครับมื้อนี้
อันเต็มที่เลย
มื้อนี้กลางแจ้ง
กลางแจ้งอะ
มือเข้าไปมือเข้าไปอุดรสถานที่อยากแคบนะยังนะ
อัดมาเต็มที่ป่ะ
<laughs> ยังเศร้ายากเลยแมน
<laughs> มื่อนี้เอาเต็มที่เนาะมื่อนี้เนาะ
มื้อนี้เต็มที่ครับ
กลางแจ้งกลางแจ้งพี่น้องครับนี่
เต็มที่เต็มที่ครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอา นี่แหละราคา บ่ถึงอันสองแสนแสนกว่า หมอลำเสียงสะอ่อนนะครับเปิดป้ายเปิดไม้มานี่นะครับพี่น้อง ราคาซอฟๆ ศิลปินครับ ขับจอ นะครับคุณภาพขับจอ นะครับเวทีเครื่องเสียงระดับ แบบว่า สิบห้องขึ้นนะครับแหม อ่ะลงตู้แล้ว นะครับ ตู้เบส ตู้เสียงกลาง นะครับตู้เบสตู้เบส รถหกล้อหนึ่งเฉพาะเครื่องเสียงนี่พี่น้องเอ้ย โหนบักยางงามเลย
โอ้ยหน้าเดียวกันเลยนี่
เบสข้างละตัวใดเบสเฮา สิบใบ ตู้เบสข้างละสิบใบกลางแหลมข้างละ หกใบนี่เห็นบ่พี่น้องเอ้ยโอ้ยตั้งแต่สิบใบได้ก็หึมหึมแล้วข้างเดียวได้นี่สองข้างก็ยี่สิบใบอะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับเสียงเบส นะครับไม่ไม่ใช่เบสสิบแปดนะครับเป็นเบสยี่สิบเอ็ดนิ้ว นะครับ ข้างละสิบใบกลางแหลมข้างละหกใบ นะครับแต่ว่าเป็นเบสยี่สิบเอ็ดนิ้วนะพี่น้องเด้อ นะครับ กระแทกเติมเติมละมาแรง สองข้างในก็ยี่สิบใบเพราะว่าข้างละสิบ นะครับกลางแหลมกับข้างเสียงกลางกับข้างละหกใบ นะครับโอ้มาตรฐาน นะครับ อันนี้จะเป็นมอนิเตอร์ข้างบน นะครับระบบไฟครับป๋าไก่ลงเต็ม นะครับระบบไฟ โอ้เบิดมือเบิดขึ้นมาเปล่าด้วยครับ เบิดมือเบิดขึ้นเตี่ย <laughs> จวดอย่างเดียว
ระบบใหม่
ระบบใหม่อีกแล้วนี่ป๋าไก่บ่เคยหยุดนิ่งครับระบบใหม่เรื่อยๆมีมาเซอร์ไพรส์ใหม่เรื่อย
อืมแรงอลังการ
ๆอลังการมือแรงมาสั่นป๋าไก่แล้ว
คอนเสิร์ตเต็มพิกัด
เนี่ย ของแท้เลยราคาแสนกว่าๆนี่โอ้ย พอดีจ้างเนาะพอเนาะซ้ำนี่เนาะพอดีจ้าง ป๋าไก่แล้วว่าซ้ำนี่พอดีจวดเลยแต่ว่ามือแรงสิเล่นไฟแบบ ระบบที่ไม่เคยเล่นมาก่อน
ครับ
เนี่ย
อลังการแน่นอน
อลังการแน่นอน มาเบิ่งน้ำกันมือแรงพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันผู้ใดมาได้มาเนาะป๋าเนาะผู้ใดมาบ่ได้ก็เขากุมปิด
งาน
นี่นะครับเอา
เปิดไป
กุ้มเปิดไป <laughs> กุ้มเปิดไปเลย นี่ ระบบไฟป๋าไก่บอกว่าวันนี้จัดแบบไม่เคยจัดมาก่อน นะครับ อ๋อแต่แต่ไฟอัน อันตัวนี้ก็ไฟมุมวิ่งเฮียนนี่ก็บักหลายโตนึงครับนี่ นะครับไฟอัน สลับสีอีกนะครับไฟส่องสว่างเต็มข้านเลยครับพี่น้อง ไฟสว่างเต็มข้านเลย นะครับไฟผ้า แอล อี ดี อีกพุ่นนะ นะครับโอ้ คัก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  ป้ายไฟกับมาใหม่ครับเฮ็ดใหม่ๆเลยครับป้ายไฟเสียงสะออน สุดยอดแท้ละมื้อแลงเนี่ย มาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงเด้อนะครับเอาเชิญชวนพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินเฮานะครับมาให้กำลังใจทีมงานเสียงสะออนนะครับ วันนี้นะครับค่ำนี้เปิด ป้ายเปิดวงที่ สำนักงานนะครับ ราคาจ้างกับแสนต้นๆแสนกว่าๆแสนปลายๆแล้วแต่พี่น้องคุยกันกับทางด้าน อ่าแม่พร นะครับหรือว่าพรพิรดีนะครับคุยกับเพิ่นได้นะครับพี่น้อง อ่า ทีมงานเท่ากับพุ่นละพักผ่อนตามอัธยาศัยอยู่พุ่น สคริปต์มื้อแลงสิเป็นจังไดเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ เวทีก็ถือว่าไม่น้อยไม่ใหญ่ นะครับสิบห้อง ครับ โอ้ยแดดแดดแดด จอดรถตากแดดเลยนี่พี่น้องเลยพุ่นนะ มันมีหมองมันมีโฮมสิส้น จอดตากแดดเลย เมื่อแรงคาดว่าคนสิมาหลายอยู่ได้พี่น้องเมื่อแรงนี่ ได้ยินเขาเจ้าว่าถ้าบันเพียงนี่ก็สิมาหลายอยู่ได้โกสุมก็สิออกมาหลายอยู่ นะครับ พี่น้องปองไปว่าสิมาเบิ่งหน้างานหลายอยู่เด้ นะครับเจ้าพงเจ้าภาพก็สิมาเบิ่งอยู่บ่เมื่อแรงนะเจ้าภาพเพิ่นอันที่มีงบประมาณแสนกว่าๆเนี่ยเพิ่นสิมาเบิ่งอยู่ว่าจักนะครับช่วงปีใหม่ นะครับไปหาสงกรานต์เนี่ยนะครับเทศกาล ยามนี่จะเป็นยามบุญยามงานนะครับพี่น้องเตือเพิ่นมาเบิ่งเนาะนะครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานมาเบิ่งได้เด้อครับมื้อแรงเด้อนะครับมาเบิ่งสดๆหน้าเวทีนำกัน นะครับ อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิขออนุญาต เอาซ้ำนี้สักก่อน นะครับเดี๋ยวจังไดมื้อแรงจังว่ากันใหม่ นะครับพร้อมแล้วครับทีมงานเสียงสะออน นะครับพร้อมเปิดป้ายเปิดฤดูกาลค่ำคืนนี้จวดครับพี่น้องให้กำลังใจกันนะครับเด้อจวดจวดครับ